ไปเลยไปจับเลย
ตัวมาก
จับได้เลยลูก นี่ไงข้างหลังหนู
อุ้ยน้องเกือบหอมแก้ม ตัวตึงตัวเล็กข้างล่างก็ป้อนได้นะครับ น้องอยู่ตัวเดียวน้องไม่เป็นไร น้องอยู่หลายตัวแล้วน้อง ใช่ เพราะว่าพอปากตัวนี้น้องก็จะพิ้วใส่ เพราะว่าน้องอยากให้สนใจ ใช่ ก็เลยพฤติกรรมไม่ค่อยดีเลยจับลงไป
<laughs>
น้องอายุ15 ปี อยู่ได้
มันแก่หรือเปล่า
เมื่อกี้มันโดน เมื่อกี้มันโดน
โอ้ยหมดเลย
ไปแล้วไปแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาไม่ต้องตามมา
เออ
แม่ อย่า
อย่าดึงไว้ครับอย่าให้น้องออกนอกสนามนะ มันจะตามตะกร้าหลอกน้องไปข้างหลัง
แต่ว่าตัวนี้ให้จับ
ให้จับ
แต่ตัวสีขาวไม่ให้จับ
ให้จับลูก
แต่เมื่อคืนมันไม่ให้จับแต่มันวิ่ง
นั่นไงถ่ายไปถ่ายรูปกับน้องไป
นู้นน่ะ
จับเชือกไว้จับเชือกไว้ก่อน จับเชือกไว้จับเชือกไว้
แล้วพี่แกมาเร็ว เออหนีไปเลย
อันนี้ถ่ายรูป ถ่ายรูป ก่อนเลยก่อนเลย ไว้ มองกล้องนู่น กล้องอยู่ไหนกล้องอยู่นู่น ต้องนั่งคุกเข่าลงไป
ไหนอ่ะ อุ้ยทำไม
มองกล้อง
หัวตัวยันนี่ชนอ่ะ
มันย่ำตีนกูอะ ไปเลย
โอ้ถึงมีเขาแน่นอน
อ่า
ลูกกลัว
หัว
มาขอไปทายเร็วๆกูจะขึ้นมาละ พอหรือยัง
เอาไปให้ตัว มันหิว โอ้ยแย่งหมดแล้ว โอ้ยหิว แย่งหมดแล้ว มันแย่ง
ระวัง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 โดนแย่งแล้วหมดแก้ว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 แล้วไปนู่น
นี่ไงนี่ไงป้อนเลยลูกป้อนเลยน่ารักมาก
เออจะเอาตัวนี้ถ่ายตัวน่ะ นี่ปีเขาดึงมาเหรอ
อ่ะป้อนเลยป้อนเลย
จะเป็นคนนี้เอาปากก้าเหรอ
ว้าย
ไม่ให้มันลงคมไงพี่บอกอ๋อไม่ให้ลง
ตัวนี้จะมาแย่ง
ไปเร็วไปเร็ว
คม
อ่ะป้อนเลยลูกป้อนเลย
น้องไม่ถึงอ่ะไม่ถึงอ่ะเดินเข้าไปเลย
อ่ะเออ
แรงดีไหมแรงดีไหมนี่ข้างหลังอยากป้อนด้วย
อันนี้ก็ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเอาไปให้น้องใกล้ๆอย่าให้น้องออกมาข้างนอก
น้ำลายแล้วไม่อร่อยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันนี่ไงมันจะกินไม่ได้กินไง
ไม่หันแล้ว
เหมือน
โมโห
เราไปจะให้ไม่ให้อ่ะ
จัดให้เลย
เอาป้อนรีบป้อนเลยลูก
ป้อนรีบป้อนลูก
นี่มาป้อนเลยป้อนเลยป้อนเลย <laughs> กลัวนี่ก็กลัว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวป้อนเลยครับ
อย่าไปป้อนแกะแกะเดินตามผมสู้แกะไม่ไหว
เออเนี่ย
ผมสู้แกะไม่ไหวแกะขโมยแก้วผม
อ่ะป้อนเลยป้อนเลยอุ้ยจับเลยเออ
แกะขโมยแก้วผมสู้ไม่ไหว เห็นไหมขนาดน้องยังจะขโมยแก้วเลย
ถ่ายยัง
ไปแล้ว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 หมดแก้วแน่
โดนแย่งแล้ว
กอดได้ครับไว้กอดได้
อันนี้เฝ้าเลย
ไว้กอดได้เบากอดได้
เฝ้าเลยเฝ้าเลยเนี่ย
ตัวเต็มมันตายเฮ้ย
ไม่กระตุกเชือกกระตุกเชือกกระตุกเชือกข้างล่างกดลงกดลงกดลง
มาแล้วมันโดนแย่ง
ดึงเชือกลง
เอามาป้อนมามาป้อนมา มานี่มานี่น้องพอมานี่มานี่ นี่มาป้อนนี่มา
มันว้าวุ่นอยู่ครับมีคนป้อนอาหาร
อ่ะป้อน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 
ไม่อยากป้อนป้อน
มันกอด
อย่าถือออกนอกลูกอย่าถือออกข้างนอก
เอามาหันหน้ามาฟังนี่ เอามาหันหน้ามาฟังนี่ อุ้ยของมึงไม่สองตัวก่อนนะ
เฮ้ย
เออ
ครบมือ
ตัวนี้จะมาแย่ง
สวยของมึงไม่สองตัว
เขย่าจะได้หลายตัวเลยฝูงนู้นก็มาหมดนะถ้า
โอ้นะฮะ
พี่พอรีบ
เขย่า
ถ่ายหูก่อน
ป้อนเร็วเดี๋ยวโดนแย่ง
ไม่ทันใจไม่ทันใจ
โอ้กระโดด
เอาหวาเอาหัว
ไปแล้ว
แล้วตัวเพศ
ไว้
ตัวนี้ออนโย
ทำนิสัยไม่ดีเดี๋ยว เขาค่อยกินกัน
ตัวนี้มาได้กินเลยเดี๋ยว
ว้าพอคนยืนคนนี้ เห็นไหมเนี่ยอารมณ์เหมือนเนี้ยแล้วไอ้ตัวนู้นมันไม่ได้
ตัวนี้มาได้กินนะตัวน้ำตาลเนี่ย
ว้า พวกกันมันกินน้ำมันหัว
เอาป้อนเลยป้อนเลยป้อนเลย
เขาไปเชือกแล้วล่ะ อากาศน้อยหมด
เอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลยเดี๋ยวน้องจะแย่ง
ไปแล้วค่ะไปแล้ว
โอ๊ย
นั่น
เอาเอา
กินน้ำตาลไม่ได้
<laughs>
กินกะอ่ะกินกะ เต็ง
ขอบคุณค่ะ เอามานี่มานี่อ่ะ นี่เนี่ยอ่ะ
กินน้ำตาลนี่มาได้กิน
อ่า
ขาวนี่กลิ่นรุนแรงขนาดเอามาทางผมมา
นึกว่ากินดีอ่ะ เฮ้ย
วิ่งตามแล้ว เมื่อไหรจะหมดละแก้วนะ มามาเอาเข้ามาข้างในลูก
ลูกหัวมัน โอ้มันหนีละ
โอ้ยโดนลุมโดนลุม
นะเอาตะกร้านั่น มามามา
ให้หมดสิลูกหมดเลยหมดเลย
โอ๊ย มาเร็ว
หมดแล้วหมดแล้ว
เอ๊ะ